เบื่อชามะนาวกันแล้วหรือยังคะ ในช่วงที่มะนาวมีราคาแพงนะคะ ทางเลือกของคนที่ชอบทานเปรี้ยว แต่ชอบความสดชื่น ความชุ่มคอ ก็จะรู้สึก ว่ามันเป็นกังวล เพราะว่าชาเนี่ย ที่ใส่มะนาวจะราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ วันนี้เรามีทางเลือกซึ่งเป็นทางออกให้สำหรับทั้งคุณลูกค้าแล้วก็คุณแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายที่ขาย ตัว ชามะนาวนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือ การใช้บ๊วยแทนมะนาวค่ะ เป็นไงคะ แปลกไหม เคยลองไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันนะคะ บ๊วยก็คือเนี่ยแหละค่ะ กระปุกนี้นะคะ ก็ราวๆ 70-80 บาทนะคะ มีเก็บไว้ในร้านกันอยู่แล้วเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้แม่ค้าจะไม่ใช้น้ำเชื่อมนะคะ แต่จะใช้เป็นน้ำตาลนะ ใส่แก้ว 22 ออนซ์เหมือนเดิม ใส่น้ำตาลลงไปที่ 3 ช้อนค่ะ จากนั้น ใส่บ๊วยลงไป 1 ลูกค่ะ บวกกับน้ำประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ในตัวของบ๊วยเนี่ยมีความทั้งเค็มแล้วก็ เปรี้ยวมากๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้มะนาวแน่นอนค่ะ แม่ค้าจะกดน้ำร้อนเพื่อละลายน้ำตาลนะคะ อยู่ที่ราวๆ 45 ml ค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีเลยนะคะ กับตัวบ๊วยนะคะ การคนเนี่ยมันจะทำให้บ๊วยเนี่ยเขาแตกตัว ความเปรี้ยวความเค็มของเขาก็จะออกมาเยอะด้วยนะคะ คนไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลย จากนั้นเทน้ำชาค่ะ ราวๆ 30 ml นะคะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นลองชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่ามันเป็นอย่างที่เราต้องการไหมนะคะ ถ้าหากเราชิมแล้วรู้สึกว่ายังไม่ชอบใจคืออาจจะเปรี้ยวไป อาจจะยังไม่หวานพอเติมได้นะคะ หรือถ้าใครชอบรสที่ออกเป็นแนวเค็มกับเปรี้ยวมากกว่า ก็ลดหวานทอนลงไปได้ตามแต่ต้องการเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตวงน้ำแข็งใส่แก้วค่ะ จากนั้นเทชาบ๊วยของเราลงไปเลยนะคะ เป็นไงคะ สีสันสวยงามไหมเอ่ย นี่ค่ะ เป็นไงคะ ชาบ๊วยเป็นทางเลือกสำหรับในช่วงที่มะนาวราคาสูงนะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับเพิ่มไอเดียน้ำให้กับทางร้านด้วยทำเป็นไอเดียให้กับคนที่ดื่ม ที่อาจจะเบื่อมะนาวแล้วเรามาเปลี่ยนเป็นผลไม้รสเปรี้ยวแบบบ๊วยเค็มดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ รสชาติจะพอดีกับที่เรา ตอนที่ยังไม่ใส่น้ำแข็งไหมนะ อร่อยค่ะ อร่อยลงตัวเลยนะคะ ลองดูนะคะ เป็นไอเดียดีๆทั้งคนดื่ม แล้วก็คนชงขายนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ